สวัสดีค่ะ มาอยู่กับน้องอำนวลเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องอำนวลก็จะไปหนองแสงค่ะ ก็จะไปงานโรงเรียนใหม่นะคะ จะไปร่วมงานโรงเรียนใหม่ที่หนองแสงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หนองแสงเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องอำนวลก็กำลังเดินทางไปที่หนองแสงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆทางนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านจางนะคะ เป็นชนเผ่าอาข่าค่ะ บ้านจางนะคะ ก็เป็นพี่น้องอาข่าค่ะ เป็นหมู่บ้านของพี่น้องอาข่านะคะ เมื่อก่อนทางจะไม่ดีแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเป็นดินเองค่ะ เขาเพิ่งมาทำทางใหม่เมื่อไม่นานนี้เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนไปทางบ้านไซค่ะ น้องนนท์ก็ไม่เคยไปสักครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางสามแยกนะคะ ก็อันนี้จะไปทางบ้านนกค่ะ แล้วก็ไปทางพระธาตุหม่อนไหลค่ะ ทางนี้จะเป็นทางที่เราจะไปนะคะ บ้านหนองแสงค่ะ ตอนนี้ก็มาเจอทางแยกอีกแล้วนะคะ ทางนี้ก็จะไปทางบ้านไซค่ะ ทางนี้ก็จะไปทางหนองแสงนะคะ ไปหนองแสงก็จะไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะเป็นดินเองค่ะ บรรยากาศรอบทางสวยมากเลยนะคะ มองลงไปก็จะเห็นทุ่งนาสีเขียวค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ทางก็จะยากมากเลยค่ะ ฝนก็ตกนะเมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ทางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จะเป็นดอยด้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเสิร์ฟบุญนะคะ ก็ทางก็ดีแล้วค่ะ เมื่อกี้ทางยากมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านที่หนองแสงแล้วค่ะ น้องนนท์ก็ไม่เคยมาสักครั้งนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามีที่ไหนค่ะ พี่น้องหมู่บ้านหนองแสงก็จะเป็นอาข่านะคะ ชนเผ่าอาข่าค่ะ นี่หมู่บ้านโอแสงนะคะ ทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โอ้ย นี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน ก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไว้ที่นี่นะคะ ฝากไว้บ้านเขาค่ะ ก็จะเป็นบ้านโบราณนะคะ บ้านโบราณเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เขานะคะ ต้องเดินขึ้นดอยไปอีกนะคะ เมื่อก่อนโรงเรียนจะอยู่ข้างๆโบสถ์นะคะ ตอนนี้เขาทำใหม่ค่ะ ก็เขาจะย้ายที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าไม่ทำที่นั่นแล้วค่ะ ก็เลยต้องเดินขึ้นดอยนะคะ นี่เป็นบ้านเขาค่ะ ดอยก็แอบสูงอยู่นะคะ เดินขึ้นดอยมาถึงไหนก็เหนื่อยแล้วนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหมู่บ้านเขานะคะ อันนี้เป็นต้นงาดำนะคะ ที่เขาเอาทำข้าวปุกค่ะ พี่น้องค่ะเขาก็จะปลูกไว้นะคะ อันนี้พี่เขาขี่ขึ้นดอยมานะคะ ทางดอยก็สูงมากเลยค่ะ ถ้าเป็นน้องนวลน้องนวลไม่กล้าขี่ขึ้นนะคะ โรงเรียนเขาจะสูงมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่โรงเรียนแล้วค่ะ แต่ก็เดินขึ้นดอยมาก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโรงเรียนเขาเลยค่ะ เขาสร้างใหม่ๆนะคะ มาค่ะ นี่ทางลัดค่ะ ก็จะมีอีกทางหนึ่งค่ะนะคะ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถใหญ่ไปก็จะไปอีกทางหนึ่งค่ะ แต่มันจะไกลกว่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเขานะคะ เป็นที่เขาทำอาหารค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าโรงเรียนกันค่ะ เหนื่อยมากเลยนะคะ จนแบบพูดไม่ค่อยอยากออกแล้วนะคะ พี่น้องอาข่าเขาก็จะใส่ชุดอาข่านะคะ ก็สวยมากเลยค่ะ น้องนนท์ยังชอบเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีงานรำด้วยนะคะ ก็คนเขาก็มาเยอะมากๆแล้วค่ะ น้องนนท์เขามาช้าไปกว่าคนอื่นนะคะ มาสายไปนิดหน่อยค่ะ แต่เขาก็ยังไม่เริ่มนะคะ ตอนนี้เขาก็เปิดงานแล้วนะคะ ก็จะมีรำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวร้องเพลงเสร็จน่าจะมีรำนะคะ อันนี้ก็เป็นคนในหมู่บ้านหนองแสงนะคะ ก็มานั่งดู อันนี้ถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่รถใหญ่มา เราก็จะมาทางนี้นะคะ มันก็จะไกลหน่อยค่ะ เมื่อกี้น้องนนท์มาทางลัดเองนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ น้องนนท์ก็เพิ่งได้มาร่วมงานโรงเรียนแบบนี้ครั้งแรกนะคะ ครูเขาเรียกมาก็เลยมาด้วยค่ะ ไม่งั้นน้องนนท์ก็จะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนของเพื่อนคุณครูนะคะ เปิดโรงเรียนใหม่ค่ะ ตอนนั้นก็จะมีโรงเรียนก็จะมีแบบในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็ย้ายมาทำบนดอยหน่อยค่ะ นักเรียนก็จะได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็จะได้ขึ้นดอยด้วยค่ะ ออกกำลังกายทุกเช้านะคะ อันนี้เขาก็จะร้องเพลงครูนะคะ ลำโพงเสียน้องเขาก็เลยไม่มีไมค์นะคะ ตอนนี้ครูเขาก็กำลังซ่อมลำโพงอยู่ค่ะ ตอนนี้ลำโพงก็มาแล้วนะคะ ที่เขากางร่มนั้นเขาจะขายข้าวฟืนนะคะ ตอนนี้เขาก็จะตัดบัวนะคะ น้องนนท์ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงค่ะ กรรไกรตัดไม่เข้านะคะ ตอนนี้เขาก็เล่าเรื่องที่โรงเรียนนี้นะคะ ตอนนั้นเขาจะมีโรงเรียนที่ใกล้ๆโบสถ์นะคะ ตอนนี้เขาย้ายมาทำที่บนดอยค่ะ เขาก็เล่าให้ฟังนะคะ
သူများမြေ မှာ ဆောက်ထားတဲ့ကျောင်းဖြစ်တဲ့ အရင်ကကို
ตอนนี้เขาก็จะมอบของขวัญให้กันนะคะ ตอนนี้แดดก็ร้อนมากเลยค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ค่ะ คุณครูชุดสีเขียวนี่ก็จะเป็นคุณครูที่โรงเรียนหนองแสงนี้นะคะ ก็จะมีครูคนเดียวค่ะ ของขวัญเขาก็จะเป็นกระเป๋าสะพายพี่น้องอาข่านะคะ ตอนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ น้องนนท์ก็ได้มาอยู่ที่ร่มนะคะ ตอนนี้เขาก็ ล้างแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็รับประทานอาหารกันแล้วนะคะ อีกแป๊บก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะทานข้าวกันนะคะ อันนี้จะเป็นต้มขมนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสนับค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลาบค่ะ อันนี้เป็นโจ๊กนะคะ แล้วก็อันนั้นเป็นเนื้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธรรมเนียมพี่น้องอาข่านะคะ ก็ถ้ามีงานอะไรแบบนี้ก็จะทำโจ๊กค่ะ งานแต่งหรืองานโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเขาจัดงานก็ต้องทำโจ๊กด้วยค่ะ ตอนนี้งานก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย